บื่อแล้วว่าไว้ทรงนี้มาประมาณสี่ปี สี่ปีคือผมทรงนี้ตลอดเพราะคิดมาตลอดเสมอว่าถ้าฉันเปลี่ยนทรงฉันต้องไม่สวยถ้าฉันเปลี่ยนทรงฉันต้องขี้เหร่เพื่อนเพื่อนเพื่อนจ๋าเดี๋ยววันนี้เราจะมา ตัดผมเปลี่ยนทรงหน้ากันนะคะคือม้วนก็แล้วอะไรก็แล้วก็ยังเบื่อเพราะว่ามันก็อยู่ในฐานของความยาววันนี้มาปรับเปลี่ยนแค่นิดเดียวแต่ทำให้หน้าดูเก๋ขึ้นค่ะ
มาค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ โดยแบ่งผมเป็นสองซีกแบบนี้ค่ะ ทรงนี้ใครก็ตัดได้เนาะ มันง่ายนะคะ นี่ใช้คำคลำเอา ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรนะคะ นี่แบ่งเป็นสองซีกแบบนี้เลยง่ายๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปตัดกันค่ะ อ่ะ ฉันมาหาแสงข้างนอก เพราะฉันกลัวผมจะปลิวเข้าเสื้อผ้านะคะ มานั่งปักประตูห้องไลฟ์ของดิฉันนะคะ ดิฉันเป็นแม่ค้าขายเสื้อผ้าค่ะ อ่ะ เราก็มานั่งคลึงกันพักหนึ่ง คลึงคืออะไร จะเอาข้างไหนดีวะ ใจไม่ถึงสองนิ้วพอนะ แล้วก็ใช้กรรไกรนี่แหละค่ะ ไปปลายกรรไกรหักกรรไกรตัดผมไม่เจอกรรไกรตัดผ้าแล้วกันนะคะ นี่ค่ะ ตัดตรงๆธรรมดาค่ะ ดิฉันไม่ชอบการสไลด์ เพราะว่าสไลด์เวลาจะเปลี่ยนทรงอื่นหรือเวลามัดผมมันจะไม่สวยนี่ วางเรียบๆนับๆ แล้วกรรไกรเหน็บแบบนี้อ่ะ สองนิ้วพอ เสร็จแล้วนะคะ เราก็แบ่งผมลงมาอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็หวีให้เรียบแบบนี้เราจะเห็นเลยว่าตรงไหนที่มันเป็นส่วนเกินโดยวัดเอาช่อล่างนะคะ เป็นการวัด แล้วก็ตัดตรงๆแบบนี้เออ ใครชอบสไลด์ก็ไปสไลด์ แต่ฉันชอบแบบนี้ตัดตรงๆพอ เพราะว่ามันจะทำให้เนื้อผมเราเยอะ แล้วเวลาเราไม่ได้เซ็ตผมอะ ผมมันจะไม่ฟุ้ง ไม่ ไม่ฟู ไม่กระดก เพราะว่าผมที่แบบมันค่อนข้างหนา มันจะทับตัวกันเองนะคะ นี่แบบนี้เรียบหวีเรียบๆไปตรงไหนเกินปุ๊บตัด เออ จะไปตัดเข้าขนจะก็แลนะ <laughs> เสร็จแล้วนะคะ ก็ปล่อยชั้นอีกชั้นหนึ่งที่แบ่งออกมาอย่างนี้ ตัดไปเรื่อยๆ เออ ใครชอบสั้นกว่านี้ ก็ตัดขึ้นสั้นกว่านี้ แต่ดิฉันแบบแค่สองนิ้วพอ เพราะดูจากโครงหน้าแล้วถ้าสั้นกว่านี้หน้าเหลี่ยมนะคะ แล้วข้างหน้านะคะ ใครอยากที่จะแบบ เอาข้างหน้าค่อนข้างสั้นหน่อย ก็วัดเลย สมมติเท่าคางก็วัดจากตรงคาง เท่าคิ้วก็คิ้ว จมูกก็จมูก ดิฉันจะตัดประมาณเลยคางนิดนึงนะคะ เพื่อเวลาดิฉันมัดมันจะได้ไม่ร่วงลงมา เคยเป็นไหมที่ตัดข้างหน้าเยอะเกินไป เวลาเราจะมัดอะข้างหน้าต้องหากิ๊บดำเหน็บ มัน มันจะแบบร่วงลงมาไม่มัดรวบตึงไม่ได้ค่ะเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาไล่ดูให้ข้างหลังข้างหน้ามันเชื่อมกัน หวีให้เรียบๆนะคะ แล้วก็กรรไกรค่อยๆเล็มๆไป ฉันก็รู้ก่อนจะเอายังไง จะเอายังไง คิดในใจเพิ่มอีกไหม เพิ่มไหม ไม่เพิ่มดีกว่า เสร็จแล้วนะคะ ฉันก็ใส่ตัวนี้เลยค่ะ อิริกเคราตินนะคะ ใส่ก่อนที่จะเซ็ตผมนะคะ ป้องกันความร้อนนะคะ ผมฉันไม่มีเสียนะ แต่เนื่องจากที่เห็นแดงๆนั้นน่ะ คือฉันไปเมื่อกี้ไปส่องที่แดด แล้วก็ดิฉันย้อมผมไม่เสมอค่ะ <laughs> คุณขา ดิฉันพอย้อมผมไม่เสมอ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ ต้องประหยัดก็ ขี้เกียจไปซื้อยาย้อมอะประหยัดก่อนเดี๋ยวไว้ก่อนพักก่อนให้งอกไปก่อนอ่ะแล้วก็เซตได้หลายแบบเลยนะคะทรงนี้เราก็ใช้ตัวหนีบนะคะหักข้อมือนิดนึงให้ข้างเหมือนเราไดไดงุ้มเข้าอย่างเงี้ยค่ะมันจะดูแบบดูมีเนื้อผมเยอะฉันชอบดูมีเนื้อผมเยอะฉันไม่ชอบดูผมบาง เออดิฉันอายุสี่สิบสี่ปีผมขนาดนี้ฉันดีใจแล้วนะเพื่อนดิฉันไปกันหมดแล้วนะแมนจูกันเยอะนะผมขาดผมแบบ หลุดร่วงกันไปเยอะดิฉันก็ถือว่าน้อยลงไปครึ่งตอนสาวๆเยอะเยอะผม
ฮัลโหลตัดเสร็จแล้วนะคะตัดไปประมาณสองนิ้วเออตัดไปประมาณสองนิ้วใจไม่ถึงใจไม่ถึงว่าจะตัดแบบให้ขึ้นมาประมาณนี้ดูแล้วหน้าไม่น่าได้ หน้าที่ฉันไม่น่าจะรอดฉันก็เลยอะ เอาแค่นี้เอาให้มันดูแบบมีมีความเปลี่ยนแปลงบ้างนะคะกันเบื่อเนาะกันเบื่อแต่ที่ฉันจะเพิ่มพูนก็คือตอนนี้ฉันอินกับแบบหาต่างหูเก๋ๆนะคะต่างหูแบบหนีบเกาหลีเก๋ๆมาเพื่อจะนี่ แล้วก็ เพิ่มอีกสักนิดนึงให้ดูมีลูกเล่นนะคะผมอันนี้คือเซ็ตง่ายมากเพราะว่าเราจะไม่ซอยอะไรเยอะเลยเราจะตัดแค่แบบให้มันเป็นทรงตรงๆถามว่าทำไมตัดทรงตรงๆชอบไม่ให้มีเนื้อผมเยอะเพราะว่าถ้าเราสไลด์เยอะๆอย่างเงี้ยมันจะทำให้ผมเราอะ เขาเรียกว่าอะไรอะฟู ถ้าคนผมแบบหนาๆผมยักโศกนะถ้าเราสไลด์เยอะปุ๊บมันจะฟูนะคะอ่ะอันนี้ก็จะใส่ต่างหูนี่เสริมเข้าไป ได้ผมเราจะได้ดูมีอะไรแบบ เก๋ขึ้นเลยอย่างนี้เออเห็นไหม ก็จะดูเปรี้ยวขึ้นอะไรขึ้นนะคะอ่ะ ใครก็ลองไปตัดดูนะคะเบื่อเบื่อแบบผมแบบยาวหรือว่าถ้าใครใจกล้ากว่าดิฉันนะคะใครใจกล้ากว่าดิฉันก็ตัดตัดเพิ่มขึ้นมาก็ได้ เนี่ยถ้าใครใจทรงนี้ไม่ยากเลยพอแบ่งสองปุ๊บใช่ป่ะอย่างอันเนี้ยถ้าอยากจะสวยขึ้นนะตัดประมาณนี้เลยจริงตัดประมาณนี้เลยจะสวยมากแต่ ไม่ได้ คือรูปหน้าฉันเป็นแบบออกเหลี่ยมๆตรงเนี้ยฉันได้แต่แบบตัดข้างหน้าให้มันสั้นเนี่ยตรงเนี้ยตัดสั้นเพื่อเวลาเราเสยขึ้นไปปุ๊บ จะได้ดูมี volume ตรงนี้นิดเล็กน้อยทรงนี้ก็เซ็ตได้หลายแบบนะคะเวลาเบื่อแบบไม่ชอบ volume ใช่ไหมก็หนีบเลยหนีบแบบนี้ ไม่ใช่หนีบทำให้มันแบนให้มันดูแบบ ดูเก๋ขึ้นนี่ เข้าอย่างนี้เลยฟ้าหวีให้เรียบๆเลยนี่ ใช่เพราะว่าเราอ่ะไม่ได้ซอยเยอะพอเราแบบไม่ได้ซอยสไลด์เยอะๆมันทำให้เนื้อผมเรายังอยู่พอเนื้อผมเรายังอยู่เราอยากจะแบบดัดแปลงเป็นทรงอะไรเราสามารถทำได้แล้วก็ดูแบบ ดูสดชื่นสดใสขึ้นเพราะว่า ถ้าตัวเองอ่ะผมปล่อยปล่อยแล้วยาวเร็วด้วยถ้าปล่อยให้มันยาวเร็วอ่ะมันจะทำให้ดูดูโทรมด้วยอายุของเรานะแล้วก็ตัวนี้นะคะที่ฉันใส่อยู่ตลอดนะคะอีลิเคราตินไปย้อนดูได้สี่ปีแล้วที่ใช้ผมฉันถึงยาวเร็วไงที่เห็นแบบเป็นสีออกแดงๆไม่ได้แตกปลายนะฉันย้อมผมไม่เสมอฉันบอกทุกคลิปนะคะผมฉันแตกปลายเส้นหนึ่งก็ไม่มีนี่แต่ฉันเป็นคนย้อมผมย้อมเองอะเป็นช่างก็จริงย้อมเองมันไม่ถนัดแล้วก็ชอบทรงนี้ตรงที่แบบ มันสบาย จะมงจะมัดอะไรมันสบายหมดเห็นไหมเก๋ๆแล้วถ้าเราเพิ่มต่างหงต่างหูอะไรเข้าไปทำให้ทรงเราดูสวยได้นะคะ หวังว่าแบบเป็นไอเดียให้เพื่อนๆไปลองทำกันดูนะคะ ไม่ยากไม่ยากเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Madam ming ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ได้อยู่เนาะได้อยู่เนาะเออ